เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CrkzTV สำหรับในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม NIKKE Goddess of Victory ครับ อ่าโดยที่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองสุ่มกาชา ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับใครที่รอเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมันมีความเกลือมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาก่อนนะครับ โดยที่เป้าหมายของเราก็คือตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมีเยอะมากครับ ตรงกันข้ามกับระดับ เอส อาร์ แล้วก็ระดับ อาร์ นะครับ ที่มีโคตรน้อยเลย <laughs> เป็นเกมที่แปลกมากนะครับ ปกติเนี่ย เอส อาร์ กับ อาร์ นี่จะมีเยอะ เอส เอส อาร์ จะมีน้อยใช่ไหมเกมอื่น แต่เกมนี้ไม่ครับ เอส เอส อาร์ เนี่ยโคตรเยอะเลยครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องหา เอส อาร์ นะครับ เพราะว่า เอส อาร์ เนี่ยถ้าได้มาก็คือซ้ำนะครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นใหม่โดนใจกว่าเดิม ในราคาคนไทย ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆครับ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท Golden เติมเกมได้เลยครับ มาเริ่มสุ่มกันเลย โดยที่ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพชร เปิดหนึ่งครั้งใช้ สามพัน เพชรนะครับ แล้วก็มีตั๋วอยู่ที่ ยี่สิบ ใบ เพราะงั้นเนี่ยเราจะเปิดได้ประมาณ ห้ารอบนะครับ โอเค ก่อนอื่นดูระดับความเกลือของเกมนี้กันก่อนนะครับ คือระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะมีโอกาสได้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะใช้ได้เหมือนกันนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเกมอื่นที่แบบมีโอกาสประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกมนี้ก็ถือว่าระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยออกเยอะมากครับ อ๋อ แล้วก็มีตัวละครบางตัวที่ถูกล็อกอยู่นะ นี่ครับคุณผู้ชม คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงโดนล็อกนะ โอเค แล้วก็ เอส อาร์ นะครับอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> โคตรเยอะเลย อ่า อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม โอเคครับ มาครับ มาลุ้นกัน สิบ ครั้งแรกของเรานะครับ ไปเลย ใช้ตั๋วฟรีก่อนนะครับ จังหวะนี้ เอาละ ฮึบ โอ้โห สีม่วง อือหือ แต่โอกาสได้ เอส เอส อาร์ ก็มีอยู่นะครับ แต่โอ้โห ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
Soldier F A, awaiting your
ได้แต่สีม่วงรัวๆครับผม เพราะงั้นเราข้ามไปเลยครับ เพราะว่ามันซ้ำอยู่แล้วนะ โอ้โห สิบครั้งแรกของเราก็เกลือเลยครับ มาดู สิบ ครั้งต่อไปครับผม ถ้าประตูขึ้นมาเป็นสีทองทองนี่บอกได้เลยว่าโอกาสลุ้น เอส เอส อาร์ นี่สูงมากครับ แต่ถ้าขึ้นมาเป็นสีม่วงคือ อื้อหือ โอกาสลุ้น เอส เอส อาร์ นี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอ้โห ม่วงอีกแล้ว เฮ้ย เกลือใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้ว เอส อาร์ สองตัวครับผม
Please.
รอบนี้คือเกลือหนักมาก โอ้ใช้ตั๋วฟรี สุ่มไปสองครั้งนะครับ เกลือล้วน <laughs> อื้อหือ สัมผัสได้ถึงความเค็มของเกมนี้แล้วครับ โอเค คราวนี้เรามาใช้เพชรเปิดกันบ้างครับ สามพัน เพชรแรกครับผม ไปเลย ขอ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งก็ยังดีจังหวะนี้ ชึบ ขึ้นมาเป็นสีม่วง โอ้โห โอ้ยแต่ยังมีลุ้นอยู่ โอ้โห ไม่มีลุ้นแล้วครับ ประตูขาวแต่ เอส อาร์ อย่างเยอะเลย
Armament check. I'll be
โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ นะครับ เปิดไปสามครั้งยังไม่ได้เลย <laughs> โอเค เรามีโอกาสเปิดอีกสองครั้งครับผม มาลุ้นนะครับว่า โอ้โห การเปิดครั้งนี้ของเราเนี่ย มันจะได้ เอส เอส อาร์ สักตัวหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อเลยครับ ขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ จังหวะนี้ ชึบ โอ้โห ม่วงอีกแล้ว เอ้ย นี่ครับ ถ้าได้ตัว เอส อาร์ นะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย เฮ้ย เราได้มาสองตัว
Nice to meet you.
สุดยอด นี่ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเปิดแล้วได้ เอส เอส อาร์ สองตัว โอ้โห มาลุ้นครับว่าเราจะได้ตัวอะไร
Leave it to me.
ขออย่างเดียวครับ อย่าได้ตัวซ้ำนะ
Nice to meet you.
นึกว่าจะไม่ได้ลุ้นแล้วครับ พอได้ลุ้นทีเนี่ยได้มาสองตัวเลยครับ
What are your orders?
เอาแล้วครับมาแล้ว ตัวอะไรครับ ชึบ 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 เอ้ย
Get behind me, you weaklings!
ตัวนี้ โนอา เอส เอส อาร์ ที่ใช้ปืนรู้สึกจะเป็น อาร์ แอล นะครับ ปืน อาร์ แอล ก็คือปืนยิงระเบิดนั่นเองนะครับ โอ้โห น้องน่ารักอยู่นะ โอเค มาดูตัวต่อมาครับสำหรับ เอส เอส อาร์ของเรานะ
Let's go find something delicious, old.
ถือว่าไม่ซ้ำนะครับตัวเมื่อกี้
I may be A mass production model,
แต่ โหด หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ
but I will do my best.
เราต้องไปรอดูนะ โอเค โอเค
Please.
ตัวต่อมาครับผม เตตราตัวอะไรครับ เอ้ย
Hi, are you my new manager?
โอ้โห
I look forward to working with you.
อย่างสวยเลยตัวนี้ อื้อหือ โอ้โห อย่าง <laughs> อย่างแจ่มเลยครับตัวนี้น้องผมแดงนะครับ วอลลุ่ม เอส เอส อาร์ ใช้ปืน เอส เอ็ม จี ครับผม โอ้โห แล้วจะอลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้ย เป็นตัวที่ผมอยากได้มากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะอะไรทำไมผมถึงอยากได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
Please.
<laughs> โอเค เรายังมีโอกาสสุ่มได้หนึ่งครั้งนะคุณผู้ชม มีโอกาสที่เราจะได้ เอส เอส อาร์ เพิ่มนะครับ มาลุ้นกันครับ สิบ ครั้งสุดท้าย ขอทำพิธีสักหน่อยครับ ด้วยการกด cancel นะครับ ห้า ครั้งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ไปเลย เอาครับคุณผู้ชม มาดูกัน ว่าการทำพิธีของผมเนี่ย <laughs> จะได้หรือเปล่า ชึบ โอ้โห ม่วงมาเลยครับ เอ้ย ได้แล้ว เอ้ย
Don't you know?
สองครั้งติดเลย
There's a fine line between pleasure and pain.
แต่รอบนี้ได้มาตัวเดียวนะครับ โอเค โอเค ผมถือว่าเกมนี้เนี่ย ความเกลือเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่นะครับ เปิดไปทั้งสิ้น ห้ารอบ ได้ เอส อาร์ มาสามตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว
Nice to meet you.
คราวนี้ก็มาลุ้นครับว่าเราจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะ ขออย่าให้ซ้ำเถอะ
Leave it.
Let's go. Nicely done.
โอเค ไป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  ตัวเกือบสุดท้ายเลยนะครับ
Armament check.
มาแล้ว วาซิลิส ตัวอะไรครับ เอ้ย
Together on the battlefield,
จู เลีย
we will weave a masterful symphony.
โอ้โห ใช้ปืน เอ อาร์ เป็นสายโจมตีนะครับ อื้อหือ ตัวนี้สีไวโอลีนครับผม แต่ไวโอลีนของเขาก็คืออาวุธนะครับ เป็นปืน เอ อาร์ นั่นเองนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่ซ้ำสักตัวเดียว
Armament check.
เยี่ยมเลย โอเค สรุปนะครับ เราเปิดไปทั้งสิ้น ห้าสิบ ครั้งนะครับ ได้ เอส อาร์ มา สาม ตัวครับผม ซึ่งไม่เกลือนะครับคุณผู้ชม เป็นเกมที่บอกได้เลยว่าผมแนะนำเลยนะ มีตัวละครที่น่ารักเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเกลือสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันที่จริงก็แล้วแต่ดวงด้วยแหละ โอเค คราวนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าเราได้ตัวละครอะไรนะ ตัวแรกของเรานะครับ นี่เป็นตัวนี้เลย น้องโนอาครับ สำหรับน้องโนอานะครับ จะเป็นธาตุลมนะ แล้วก็ใช้ปืน Rocket Launcher นั่นเอง แล้วก็เป็นสาย Defender นะครับ หรือว่าสายป้องกันนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ skill ของน้องนะครับ ส่วนมากนี่จะเป็น skill ในการแทงนะครับ นั่นก็คือการแบบยั่วยุศัตรูให้มาโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น โอ้โห น่าจะเป็นตัวแทงที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เรามาดูโมเดลของน้องกันบ้างครับ
I'll never obey any command that comes from an imposter's mouth.
ดูแบบทะเลนทะเลน น่ารักน่ารักนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ อ่า นี่ครับ เป็นรูปแบบการโจมตีของเขานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาวุธของเขาคืออะไรอ่ะ ไม่ได้ถืออาวุธนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นปีกด้านข้างนะครับ ที่ยิงออกมาแบบเนี้ย เนี่ยครับ สำหรับ Rocket Launcher เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ จะยิงออกมาทีละนัดแบบนี้นะ โอ้ประมาณนี้ครับผม อุ้ย น่ารักมากเลยอะ เท่มากอะ ดูดิการยิงของเขา มีการชาร์จพลังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สุดยอดครับตัวนี้ นี่นะครับ คือข้อดีของเกมนี้ก็คือตัวละครเนี่ย ออกแบบมาได้สุดยอดแล้วก็น่ารักมาก อันนี้จะเป็นรูปแบบ เอส ดี นะครับ โอเค มาดูตัวต่อมาครับผม ตัวต่อมาที่เราได้มาเป็นตัวที่สองนั่นก็คือตัวนี้ครับผม นี่ ตัวนี้คือตัวที่ผมอยากได้นะครับ น้องวอลลุ่มครับผม ธาตุลมเหมือนกันนะ เอ่อ submachine gun นะครับ ปืนนะครับ เป็นสาย Attacker นะครับ ดู skill กันบ้างครับผม โอ้ skill ส่วนมากนะครับ จะเป็น skill ที่แบบเพิ่มโอกาสในการติด cri นะครับ น่าจะเป็นตัว damage ที่แบบดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้า burst skill หรือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการ reload อืม เพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่างโหดเนี่ย ตัวนี้บอกเลยเลยว่าโคตรโหดแน่นอนครับผม โอเค เรามาดูรูปแบบครับ
Did you bring the schedule?
อื้อหือ
Let me see.
อย่าแยกแขน เห็นแล้วแบบหัวใจเต้น ตึกตักตึกตักเลยนะครับ ดูครับท่าโพสของน้อง
Hey, I'm busy. Don't bother me.
โอ้โห สุดยอด จะติดเรทต่อวะเนี่ย โอเค มาดูการยิงของเขากันบ้างครับ นี่ครับ ปืนนะครับ จะเป็นแบบ เอส เอ็ม จี นั่นเองนะครับ อุ้ย อุ้ย นี่นะครับ ทำไมผมถึงชอบตัวนี้ อะไรมันจะเด้งได้ขนาดนี้ครับเนี่ย อื้อหือ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เด้งดึงเด้งดึงที่สุดในเกมนี้นะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอ้โห แม่สุดยอดจริง กับน้องผมแดงครับผม บอกได้เลยว่าเป็นตัว damage ที่ดีมากๆแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะ อืม และที่สำคัญ วิวมันดีเหลือเกิน โอเค ต่อมาแล้วก็จะเป็นรูปแบบของ เอส ดี นั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะตัวนี้ <laughs> โอเค ตัวต่อมาครับผม ที่เราได้มาเป็นตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือจูเลียครับ อ่า สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นธาตุดิน เอ้ย ไม่ใช่สิ ธาตุเหล็กนะครับ <laughs> ไอรอนนะครับ แล้วก็เป็นสาย Assault Rifle นะครับ หรือว่าปืน เอ อาร์ นั่นเอง เป็น Attacker นะครับ หรือว่าสายโจมตีนะ มาดู skill กันบ้างครับ โอ้ skill ส่วนมากก็จะเพิ่ม cri เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ จะโจมตีศัตรูห้าตัว แล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยนะครับ เป็นเวลาหนึ่งวิ สุดยอดมากเลยครับ โจมตีศัตรูห้าตัวที่แบบมี def สูงที่สุด แล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ รวมไปถึง skill รองนี่ก็จะเพิ่ม critical อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งนะ
Empty your mind.
นี่ครับ
Be as free as the wind and the waters.
สีไวโอลินครับผม ชุดนี่คล้ายๆกับชุดเจ้าสาวเลยเนาะ โอเค มาดูรูปแบบการโจมตีของเขา ปืนอย่างเท่เลยครับผู้ชม คือปืนนี่เป็นไวโอลินใช่ไหม โอ้โห ยิงเสียงปืนครับ ตึ๊ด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  รุนแรงมาก ถือว่าน้องสวยมากครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่การแต่งตัวดูแปลกๆนะครับ คล้ายๆชุดเจ้าสาวนะ หรือว่าคล้ายๆกับชุดนักบวชอะไรอย่างเงี้ย นักบวชหญิงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ สุดยอดครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบ เอส ดี ของตัวละครนะครับ โอ้โห เยี่ยมจริง ว่าแต่คุณผู้ชมอยากเห็นตัวละคร เอส อาร์ ตัวอื่นของผมหรือเปล่า เอาที่ผมแบบอยากจะแนะนำถึงความโหดแล้วกันนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ คือโหดมากๆ นั่นคือน้องสกาเลตนะครับ เป็นตัวละครนะครับที่โจมตีได้แรงมากๆนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยชอบใช้มากๆเลย เป็นสาย electric นะครับ หรือว่าสายไฟฟ้า แล้วก็ใช้ปืน เอ อาร์ นะครับ เป็นสายโจมตีนะ คือน้องนี่ damage หนักที่สุดในทีมของผมตอนนี้แหละ ส่วนมาก skill ก็จะเป็นแบบเพิ่มโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่ม cri เพิ่มโจมตีอะไรอย่างนี้ แต่ข้อดีของน้องคือโจมตีได้เร็วมากๆ แล้วก็แรงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ คือน้องเนี่ยใช้ดาบซามูไรในการโจมตีนะครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าแต่เกมนี้เป็นเกมยิงไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงใช้ดาบโจมตีได้ เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาโจมตียังไง นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ อื้อหือ เอาดาบยิง <laughs> เอาดาบยิงครับผม ดาบนี่ปืนปืน เอ อาร์ แล้วก็ยิงได้โคตรรัว <laughs> ดูดิคุณผู้ชม โหรัวมาก คือแบบเป็นตัวละครที่เท่มากๆในการโจมตีอ่ะ ดูดิ และดูการ reload ของเขาครับผม นี่ชิง สุดยอดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ โหดมาก อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็โอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ปืน เอส เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ใช้อาวุธแบบเป็นปืนแบบสองมือแบบนี้นะครับ ยิงสองมือแบบนี้เลย ยิงได้รัวมากๆครับ นี่ครับ เวลา reload ทิ้งปืน <laughs> แล้วก็หยิบปืนใหม่มา อย่างนี้ก็ได้อะ <laughs> เสกปืนออกมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เท่ด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว sup นะครับ ที่ดีมากๆนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับผม น้อยของผมนั่นก็คือเป็นนักร้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว sup ที่ดี มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ คือ skill heal เนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็ปืนที่ใช้เนี่ย อืม เป็นปืนยิงระเบิดนะครับ Rocket Launcher นะ ตัวนี้คือ heal ดีมากๆในทีมผมตอนนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือตัวที่ใช้ sniper นะ ตัวไหนวะ นี่ครับ Maxwell ครับผม ตัวนี้ก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับ อ่า เป็นสาย snipe นะครับ ธาตุเหล็กนะ อย่าลืมธาตุไอโอดีน พวกอะไรพวกนี้พวกนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็น sniper นะครับ คือเกมนี้เนี่ย มีแบบรูปแบบตัวละครที่หลากหลาย แล้วก็อาวุธที่หลากหลายมากเลยนะครับ เป็นสายโจมตีโอเค เดี๋ยวมาดูการโจมตีของเขานี่ครับ ปืนแบบโคตรเท่เนี่ย เอ้ย สำคัญนะครับ ยิงแรงมากๆ ยิงได้แรงสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ คือแบบยิงศัตรูแบบเน้นแบบนัดเดียวจอดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อื้อหือ แล้วถ้าไม่ตายคือสุดยอดมากครับ คือแบบเปลี่ยนอาวุธนะครับ ให้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆครับ เอ่อ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ นะ มันก็จะมีแบบเป็นบางตัวที่ดีแล้วก็บางตัวที่ไม่ค่อยดีนะครับ ถือว่าเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยเกลือนะครับ ผมได้ เอส อาร์ มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ นี่ครับ อันนี้คือไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเนี่ย แบบประมาณว่านานๆทีมาเล่นทีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ได้ เอส เอส อาร์ มาค่อนข้างที่จะเยอะ อ่ะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมนี้ยังไงก็รอหน่อยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะเปิด Open Beta ให้เราได้เล่นกันแล้วนะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม